เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Idiot TV นะ วันนี้มาแล้ว <laughs> Rukawa คาอิเดะนะ ก็เดี๋ยวมันเป็นกิจกรรมใหม่ด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันใช้งบเท่าไหร่นะ มันมีทั้งหมด3ราว ราวแรกได้โปรไฟล์ ราว2ได้ไอ้นั่น แล้วก็ราว3ได้เป็นโปรไฟล์ Rukawa เป็นบ่อตกบอลลูน มาดูกัน อ๋อ อันนี้มันได้อยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ถ้าว่าเอาแค่ตัว Rukawa เนี่ย จะใช้กี่ป่อง ก็อันนี้เป็น 400 คูปอง ผมมี2ผมว่ายังไงก็ต้องซื้อสัก โอ้โห ผมว่าแพงอ่ะ เดี๋ยวเราเอาไออันแรกเนี่ย เดี๋ยวเราเอามาสัก100ก่อน 5,000 แล้วนะ 5,400 ละ เดี๋ยวผมจดไว้ก่อน รู้สึกว่ามีแววมันจะแพงกว่าตัวอื่นหรือเปล่าแล้วดูของข้างในขยะด้วยเนี่ย ทำเป็นเล่นไว้ ต้องรีบได้โปรไฟล์อะครับ เพราะว่าถ้าเราได้โปรไฟล์ใครดวงดีได้โปรไฟล์เร็วอะ มันก็จะไอ้นั่นดี สคริปต์ โอเค ผมได้อยู่นะ อันนี้แล้วมันเรารีเซ็ตได้เลยไหม โอเค ประหยัดไป10ทีก็ใช้ได้ อันนี้ก็จะเป็นบัตรเลือกอีก80อีก80 3,900อีก 3,950 นะ นี่เกือบ10,000ปองแล้วนะ ตอนแรกกะไปแล้วแหละว่ามันน่าแจกบัตรแดงด้วย แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะต้องมาซื้อกับไอ้นี่มันแจกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่แจกเยอะดิ ใช้คำว่าแจกเยอะไม่ได้ ต้องใช้คำว่า มึงให้กูทำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห รอบนี้เกลือ เกลือเลยรอบนี้ มาละถึงตัวไอ้เจ้า Rukawa ละ150สิ่งที่ได้ ก็จะมีบัตรฝึกมัน5ใบ แล้วก็บัตร skill นิดนึง โอ้โหผมบอกเลยว่าหนัก ผมจัดมาก่อนสัก100 100แล้วกันเอา120แล้วกันนะ ตอนนี้ 15,000 แล้วนะ <laughs> ไม่มีทางกูว่ายังไงก็120นี่ ซื้อเอากำลังเหมือนแบบ <laughs> ปลอบใจตัวเองอะ บัตรมา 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 โอ้ยบัตรมาแต่ยังเหลืออีกตั้ง70แม่งเอาบัตรมาให้กำลังใจแบบให้แบบหลอกกูเปล่าวะเฮ้ยเดี๋ยวก็ได้ เนี่ย <laughs> สุดท้ายล้าง ทรงเดิม ทรงเดิม <laughs> ถือทีละ10มา <laughs> กลัวไม่รอด เฮ้ย รอดว่ะ เหลือ10นะ บัตรหมดแล้วด้วยโอเคถือว่าใช้ได้ครับอันนี้ มาดูตู้สุดท้ายกันว่า คืออะไรนะ ตู้สุดท้ายอ๋อใช้กี่อันนะใช้100 100เท่ากับ 5,000 ปอง 5,000 ปองได้บัตร35ใบอันนี้ไม่คุ้มเท่าไหร่นะ ถ้าเราจะเอาแค่บัตรฝึกอะ 5,000ไม่คุ้มครับ มันประมาณ2ถ้าเกิดนับแค่บัตรมันประมาณ 4,500 ถ้าเกิดเราจะนับแค่บัตรนะมันจะแพงกว่า500ปองเลยที่เราซื้อไอ้นี่ด้วยอะ ไอ้ ได้ไอ้ที่เปลี่ยนเอาจริงก็อาจจะคุ้มนะเพราะมันแพงกว่าแค่500ปองแล้วได้พวกนี้มาอัพตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าคุ้มอยู่ ถ้าในกรณีที่ไอ้นั่นนะ ที่เราอยากได้ของพวกนี้ 4,500 มันแพงกว่า500ได้ทั้งชุดไงดี เนี่ย ไอ้นี่กระจกฟ้าก็เกือบพันละ นี่ก็เกือบ200ละแล้วไหนจะได้บัตรเทรนนิ่งอันนี้อีก แล้วก็ได้ถ้าเกิดใครได้บัตรพวกนี้ไวเดี๋ยวผมลองดูดีกว่าว่าเรทมันแย่หรือเปล่าแต่เดี๋ยวมาสรุปราคาตัว Rukawa ก่อน ราคาตัว Rukawa นะ ว่าราคาเท่าไหร่ ก่อนที่จะกดใช้ครับผม เบ็ดเสร็จแล้วตัว Rukawa 14,350 คูปอง อันนี้คือผมดวงดีนิดนึงนะ แต่ตกๆมันก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ 15,000 ผมว่าประมาณเนี่ย 13,000 13,000 ไม่ 14,000 ถึง 16,000 เบ็ดเสร็จแล้วราคา Rukawa ซึ่งเป็นตัวที่แพงกว่าตัวอื่นเลยนะ เพราะถ้าเป็นทานากาตะเนี่ยมันจะประมาณ 12,000 ซากุประมาณ 12,000 นะ รอบนี้ Rukawa แม่ง แพงจี๊ดเลย มาเดี๋ยวกดใช้เลย ตึงตึง ว้าว มาแล้วกดใช้โปรไฟล์ด้วย หล่อเท่หล่อเท่ เดี๋ยว ก่อนจะไปอัพสกิลว่าขออัพ โหเฮียขวดน้ำมาเต็ม เรามาดู status ก่อนว่า Rukawa เนี่ยมันได้ status อะไรบ้าง ก็ ความสัมพันธ์มีแค่3นะครับ อันนี้คือแก๊งอะไรก็ไม่รู้ Do your best ก็ได้พวก middle control มา อันนี้ก็พวก our strongest ได้ middle control บวก control ค่อนข้างเยอะครับ มาครับผมเดี๋ยว ก่อนไปก็เอาแค่ตัวก่อนนะ ผมจะลองมาสุ่มในตู้นี้ดู เพราะว่าถ้าเกิดเราได้เร็วอ่ะมันน่าจะถูกกว่า มีความเป็นไปได้ว่าถูกกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนสุ่มก็ขอซื้อไอ้บัตรอันนี้10ใบก่อน 2,800 เดี๋ยวลองสัก มันต้องถูกกว่า 3,000 อ่ะ เราลองสัก20ใบ ถ้า20ใบเนี่ย มัน1,000ปอง ถ้าเราสุ่มได้เกิน4ก็คือคุ้มนะ เฮ้ยมันไม่คุ้มนี่หว่า มัน 5,000 ก็ อาจจะคุ้ม อ่ะ ไม่ได้ นะ ผม15ดู เฮ้ย อีก5ออกช้าเหมือนกันนะครับ อันนี้ไป 2,000 ปองละ อันนี้ก็ 3,000 ปองละ ถ้าเกิดเราเอาไปซื้อบัตรเนี่ย เราจะได้10ใบแล้วนะ เนี่ย มันอยู่ที่ทีเนี้ยแหละ 4,000 แล้วครับผม บัตรเพิ่งมาใบหนึ่ง บัตรเพิ่งมา3ใบ น่าจะดูแล้วน่าจะต้องล้าง เดี๋ยวเราลอง15ใบ เมื่อกี้ผม จริงๆผมน่าจะดูก่อนว่าของรางวัลผมเหลืออะไรบ้าง เนี่ยเหลือไอ้เนี่ย7 15ใบ ถ้าเกิดเราได้บัตรฝึกหมดเลยแล้วก็คุ้มครับ <laughs> 7 ไอสัตว์ออกมา2ขาดอีก5 ไม่มีทาง อ๋อไม่มีทางเลยครับขาดอีก3ใบ ล้างครับผม ก็เต็มจำนวนไปตู้2ก็เท่ากับว่า เหมือนเราซื้อไอ้นี่มาในราคา500ปองครับผม เบ็ดเสร็จ ถ้าล้างตู้ก็จะมีบัตร Rukawa 20ใบนะ อันนี้ผมซื้อมาเพิ่ม10ใบ แล้วเดี๋ยวก่อนเราเริ่มอัพสกิลเดี๋ยวผมขอ โอเค ผมซื้อดูกิจกรรมก่อนว่ามีอะไรบ้าง ไม่มี อันนี้ใบ400โอเค อันนี้ซื้อให้หมดเท่าที่จะซื้อได้ เดี๋ยวเริ่มอัพก่อนเลย
I don't rely on luck.
ผมว่า skill แรกเนี่ย ที่จำเป็นเลยนะ ยังไงก็ ulti Rukawa เนี่ย คือเราจะต้องอัพให้เต็มเลยครับ อันนี้บัตรแดงผมมีไอ้นี่นะ ผมมีเยอะมาก ถ้าเกิดใครไม่มีเยอะไอ layup เนี่ย ผมว่ายังไม่ต้องอัพก็ได้ หายไปได้2ช่อง อันนี้ต้องอัพ เพราะว่ามันจะทำให้ Rukawa เนี่ย สามารถกรอบท่าที่ใช้โดยที่ไม่ต้องไอ้นั่นได้อะคืออะไรวะ อย่างท่านี้ของซากุมันจะต้องมีเพื่อนส่งให้ใช่ไหม Rukawa ไม่ต้องใช้ได้เลย อันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย ไม่ต้องใช้ คือเหมือนแบบก๊อปมาใช้ได้เลยอะ ulti เนี่ยคือจำเป็นมาก อันนี้ด้วยก๊อป ultimate จะ cooldown นาน แล้วก็ลด cooldown อันนี้ cooldown 10วิ แล้วก็อันเนี้ยโคตรแจ่มต้องอัพนะครับ อันเนี้ยคือ Rukawa เนี่ยจะใช้ skill ที่ก๊อปมาแล้วจะบล็อกยากมากๆ ไม่ใช่จะบล็อกยากมาก จะบล็อกยากกว่า skill เดิมอ่ะ เนี่ยคือเหมือนสมมติเนี่ยไอ้โลนเนี่ยเราตบมันได้ใช่ไหม แต่เรากลับใช้ skill เดียวกับโลนโลนตบจังหวะเดียวกันอ่ะ แต่ว่าตบไม่โดน เพราะว่าเหมือนมันจะลดเวลาเนี่ย ลดเวลาที่โอกาสที่บล็อกได้เนี่ยลดไป 0.3 อันนี้จากที่ผมอ่านมานะ ไม่แน่ใจ แต่คิดว่าน่าใช่ เพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษแปลมาไม่ได้เป็นภาษาไทย เดี๋ยวต้องไปลองใช้จริงดูว่ามันจะโกงขนาดไหน แล้วก็ เนี่ยก็ประมาณนี้ ulti จำเป็นทุกอันต้องอัพ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ ไม่ต้องอัพ 2 อันบนนะ ประหยัดบัตรแดงไปได้นิดนึง คือ Rukawa เป็นตัวหนึ่งที่ต้องใช้บัตรพรค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดู skill อื่นต่อไปกัน <laughs> แน่นอน <laughs> แม่ง เมื่อตอนแรกมี 20,000 กว่าปอง เกือบ 30,000 ไอ้เหี้ย ได้ตัวบวก16 10พร16 เปอร์ <laughs> แล้วก็เหลือบัตรประมาณ15 ใบมั้ง 21 ใบ เพราะว่าเมื่อกี้เติมเพิ่มมามันได้ในโปรโมชั่นนี่ถือว่าคุ้มนะไอ้นั่นอะได้โปรโมชั่น ไปซื้อ อีก 50 ใบ มาเริ่มอัพกันจะได้มาพูดถึงรายละเอียดในแต่ละ skill นะ เราอัพ ultimate เต็มแล้ว 100% เลย แล้วเดี๋ยวมาท่าแรก ท่า diff อันนี้เนี่ยจำเป็นเพราะมันจะทำให้เรา diff ได้ 2 จังหวะ ไปเลย 5 ใบ อันนี้ล่ะ diff ปุ๊บเข้าไป layup ก็ยังไงก็ต้องอัพ เพราะเป็นทางผ่าน skill ที่เราอยากจะใช้ อันนี้จำเป็นเหมือนกันครับผมที่บอกว่าจำเป็นยังไงต้องอัพท่านี้นะ เพราะว่ามันเป็นทางผ่านท่านี้ ก็คือ diff แล้วก็กดใช้ skill ultimate ที่เราก๊อปมาได้ นะ แล้วก็อัพ พรสวรรค์ของมัน อันนี้คืออะไร อันนี้คือขอบอลจากเพื่อน โห อันนี้ก็ต้องอัพ อันนี้ก็ขอบอลจากเพื่อน แล้ว diff ได้2จังหวะ ไม่งั้น diff ได้จังหวะเดียว อันนี้ก็ต้องอัพ มาเดี๋ยว skill pass ผมว่า skill pass เนี่ยสำคัญ อันนี้ยังไงก็ต้องอัพอยู่แล้ว แม่งเป็นอันเปิด น่าจะ pass ได้ค่อนข้างไกลอยู่นะ Rukawa อันนี้ล่ะ โอเค ultimate ละ pass อันนี้ต้องอัพเลย สำคัญ โห โอเค อันนี้อีก10ใบ ใช้เล่นหมดแล้วเนี่ยเหลืออีก10ใบแล้วนี่ก็ต้องอัพครับ คือถามว่าทำไมอันนี้มันถึงจำเป็นไหม คือผมมองว่า ultimate ละ pass มันจำเป็นมาก เพราะว่าอย่างบางอันเนี้ย อย่างถ้าอย่างเงี้ย ถ้าเกิดบางทีเราใช้แล้วเขากลับมาเงี้ย เราเลือกที่จะส่งได้เงี้ย reflection เราไหวเงี้ย เราไม่โดนตบ ผมว่ายังไงมันก็โอเคอยู่แล้ว เพราะ ultimate ถ้าเกิดไม่ได้เราไม่ได้ก๊อป skill ที่มันเป็น skill โกงมา หรือ skill ถ้าไม่ตั้งของอีกฝ่ายอ่ะ มันไม่ได้ cooldown นานขนาดนั้น แล้วก็นี่บล็อกก่อนผมยังไม่อัพแล้วกัน จัมป์อันนี้น่าจะต้องอัพนะ เหลือ10ใบ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน นี่5นี่เท่าไหร่10โอเค อัพไปเลย อัพอันนี้ก่อน 7 โอเค เดี๋ยวมาสักครู่ อันนี้ยังไงก็ต้องอัพอยู่แล้ว เดี๋ยวผมมาสักครู่หนึ่งผมไปกด 1-1 ก่อน เอาให้มันครบจำนวนตาการเล่นก่อน ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะที่จะได้5ใบอะถ้าไม่ได้นี่คือ ไม่พอนะ นี่เพิ่ง53 เปอร์เอง เดี๋ยวไปกด 1-1 ก่อน มากว่าจะเล่นครบ10ตานะ เดี๋ยวมาดูกัน ผมเหลือบัตรพรอีก 15 ใบ น่าจะได้2ท่า ตอนนี้ผมกำลังชั่งใจอยู่ครับว่าผมจะอัพ ท่าบล็อกดี จริงๆไม่น่าอัพท่านี้เลย รู้สึกเสียดาย แต่ว่ามันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย คือมันเอาไว้ใช้ในจังหวะที่เราหลอกคู่ต่อสู้ได้ ผมว่าใช้ได้อยู่ แต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะอัพท่าบล็อก ดี หรืออัพท่า dunk ดี เพราะท่าบล็อกก็ค่อนข้างโกง แต่ท่า dunk ก็ดีเหมือนกันนะอันเนี้ย คือท่าบล็อกเนี่ย ก็15ใบพอดี2อัน ท่า dunk มันก็ดีตรงที่ว่ามันหลอกคู่ต่อสู้ได้ <laughs> เอาจริงๆอันนี้คิดไม่ตกเลยว่าจะอัพท่า dunk หรือท่าบล็อกดี เพราะถ้าท่าบล็อกเนี่ยมันใช้เยอะอยู่นะ ใช้อีก15ใบเลยอะ ก็ หลายพันเพชรอยู่อะ แต่มันโกงตรงอันเนี้ยครับ ท่าบล็อกอะ คือถ้าเรา copy skill ไหนมา แล้วเราคู่ต่อสู้ใช้อีกรอบหนึ่งอะ ถ้ามันเป็น skill ที่เราใช้ไปแล้วนะ สมมติผมก๊อป Fade Away ของฟูจิมะมาใช่ปะแล้วผมใช้ไปแล้วอะ Rukawa แม่งเนี่ยมันจะบอกว่า <laughs> มันจะคุ้นเคยกับ skill เว้ย แล้วมันก็จะทำให้บล็อกง่ายขึ้น อันนี้คือแม่งก็ สองจิตสองใจเหมือนกัน ผมว่ามันก็โกงเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนในท่า dunk เนี่ยมันก็เป็นเหมือนแบบ ท่าไอ้นั่นอีกท่าหนึ่งอะ ท่าบุกอีกท่าหนึ่งอะ ซึ่งมันก็ อาจจะสร้างจังหวะให้เราดีขึ้นเวลาเราดวล1ต่อ1กับเซนเตอร์อย่างเงี้ย ผมลองอัพท่า dunk ไปแล้วกัน ท่าบล็อกเดี๋ยวค่อยตามมา อ่ะ 15 ใบ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวท่าบล็อกผมต้องเอาอันนี้ก่อน 5 ใบ ผมว่ามันจำเป็น ผมหา 69% 69% ถามว่าพอไหวไหม ผมว่า พอไหวนะ แต่ถ้าบล็อกศูนย์เลยนะ จริงๆ ถ้าเกิดใครมีงบหน่อย เดี๋ยวเรามาดู skill จำเป็นกัน skill จำเป็น ulti ครับ ควร100 ถ้าไม่100ก็คือไม่ต้องอัพไปพวก layup เนี่ย เนี่ยพวกเนี้ยสองอันนี้ไม่ต้องอัพ ท่า dunk อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดใครอยากทำแต้มก็อัพ ไอ้ท่ารับบอลชูตผมว่าถ้าเกิดใครงบไม่พอยังไม่ต้องอัพท่านี้ครับ แต่ควรอัพท่านี้ นะ มันเป็น combo ต่อเนื่องกัน แล้วก็ท่าบล็อกถ้าเกิดใครไม่อัพรับบอลชูตก็อาจจะมาอัพอันนี้แทนก่อนได้ ถ้าส่งจำเป็นมากครับผมควรอัพหมดเลย ยกเว้นอันนี้ ที่โดนบล็อกแล้วก็ส่ง เราหลีกเลี่ยงได้ด้วยการ ไม่ต้องใช้ท่านั้น ส่วนท่า diff ควร100ครับผม ประมาณนี้นะ ส่วน gameplay เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันดีกว่า ผมขอไปลองเล่นก่อน เพราะเมื่อกี้กด 10 ตาก็กด 1-1 มันไม่ได้วัดอะไรได้อยู่แล้วเนาะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย